สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สวยแล้วนะ เอ้ย มื้อเช้านี่เอ่อผีผม่านเนาะ ผีผม่านมันบุกห้องเนี่ย ตอนนี้ก็สวยแล้วไปไปไปรษณีย์ไทยส่งของไปต่างประเทศนะคะ ก็มอบให้กับแม่ เอฟ ซี สายบุญนะคะ ก็ได้กันทุกท่านนะคะ ได้กันทุกท่านเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านล้วนมีพระคุณนะคะ อย่าอิจฉาอึ่งเลย มี เอฟ ซี แม่แม่เมตตาอึ่งก็ถือว่าเป็นบุญของอึ่งเนาะ อึ่งก็ไม่เคยเนรคุณค่ะ นกเว้นใครที่ไม่ดีก็อยากจะออกไปแล้วไปด่าอึ่งอะทุกคนที่เขาเคยรู้พฤติกรรมก็จะเข้าใจเนาะ นะอึ่งก็ขอฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนแยกแยะค่ะนะอย่ามโนสมองอย่า <coughs> หลอกตัวเองค่ะ อย่าเขียนบทให้อึ่งหลอกหลายอึ่งบ่ไหวแล้ว เนาะ ถ้าอึ่งพูดแล้วมันก็จะไปกันใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะได้กันทุกคนค่ะเพราะ เอฟ ซี ทุกคนล้วนมีพระคุณอึ่งก็บอกแล้วน้องทุกคนมีพระคุณกับอึ่งนะคะอึ่งขอบคุณมากๆนะคะอย่าใส่ร้ายใส่ความอึ่งเลย พูดกันความจริงค่ะนะ อย่าอย่าใส่ร้ายอึ่งให้คนอื่นเกลียดอึ่งโดยที่อึ่งไม่มีความผิดเลยแค่นี้อึ่งก็ ก็เหนื่อยแล้วค่ะเหนื่อยเหนื่อยต้องตามแก้นะคะคุณหยุดมานอกมโนเถอะ นะตัดต่อมอิจฉาออกไปแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะ ใจบุญใจบุญให้จริงๆอย่าแบบว่า คือ ผลประโยชน์มันเกินไปใจเย็นๆค่ะผลประโยชน์ใจเย็นๆนะใครที่รู้ตัวว่าเก็บทรงไม่อยู่นะ หยุดก่อนนะก่อนที่จะโดนแฉ เหมือนอีบางคนอ่ะโดนแฉจนเฉยตอนเนี้ยแม่งพอกูแฉมาแม่งเฉยนี่แหละโลกโซเชียลกูเกลียดมากเลย แล้วฟัง ไปรษณีย์อยู่ตรงไหนเนาะบาทเนี่ยเดี๋ยวก่อน จี พี เอส ก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันไปทางไหนเนาะไปได้หลายทาง เบื่อค่ะขอเวลาที่มีอยู่นะแกะคลิปต่อสู้กับเดรัจฉานก็พอแรงละอย่าสร้างปัญหาให้เลยคนยืนอยู่ตรงนี้มันเหนื่อยอีอึ่งมันเหนื่อยนะอึ่งก็มีชีวิตจิตใจนะ อย่าข่มเหงรังแกกันมากเลยอย่าบงการกันมากเกินไป นะทุกคนก็รักศักดิ์ศรีตัวเองทุกคนอะ ให้ความเป็นตัวของตัวเองของมันสักสิบเปอร์เซ็นต์มั่งนะแป๊บหนึ่ง จะไปไปรษณีย์ไทยนะคะขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคน ที่มีความยุติธรรมที่มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง อย่าสร้างภาพอย่าหลอกลวง เอฟ ซี คนอื่นเพื่อเอาดีเข้าตัวช่วยคนอื่นเลยมันบาปนะจ๊ะ เพราะความจริงมันมีอยู่หนึ่งเดียวนะ คนอย่างอีอึ่งถ้าได้แฉเนี่ยแฉผอมหลักฐานนะคะ ไปรษณีย์ไทยสกลนคร ไปรษณีย์ไทยสกลนคร คนเราอ่ะต้องมีความยุติธรรมในหัวใจ ทำสิ่งไหนก็เท่าสิ่งนั้นค่ะ นะ ว่าที่ผ่านมาอึ่งมันก็เจออะไรเลวร้ายมาเยอะแล้วเยอะมาก ขอที่ยืนขอให้มันได้อยู่ตอบแทนบุญคุณ ตามอัตภาพของมันเนาะ อย่ามาใส่ร้ายใส่ความกันเลย ความลับมันไม่มีในโลกหรอก การตอแหลเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะ อยากจะห่างไกลคนตอแหลมากนะ แล้วถ้าฉันเปิดขึ้นมาแล้วก็รับกันให้ได้ด้วยอย่าใส่ร้ายใส่ความฉันจนฉันทนไม่ได้ เพราะว่าฉันชอบความเป็นจริงชอบความจริง ตอแหลก็ตอแหลน้อยๆอย่าเปิดก่อนถ้าเปิดก่อนแล้วมันยาว นะ ก็ฝากเตือนด้วย ถ้าไม่ทนก็คงไม่นั่นหรอกก็มันไม่ไหวแล้วไง สู้มาขนาดนี้แล้ว อย่ามาทำลายกูเลย บางครั้งโง่ก็อยู่ในส่วนโง่ อย่าอุปโลก อย่าหวังอะไรที่มันต้องรอเรื่องกฎหมายมันต้องรออย่าเอาคุกให้กูนักเลย ความคิดความอ่านของมึงบางทียื่นคุกให้กูมึงรู้บ้างไหมกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว แล้วกูบอกเลยกูจะไม่ยอมชี้ให้กูไปติดคุกหรอกกี่คนแล้วที่กูจัดเนี่ย จะมาทำเป็นตอหลบตอแหลใส่กู แต่ผลที่มันรับอ่ะคือจะชี้กูไปติดคุกกูบอกกี่ครั้งแล้วแหกหีฟังกูมั่งอีโง่ ตอหลดตอแหลมันออกมโน กูเหนื่อยอย่าอิจฉากูเลยกูรู้ว่าอิจฉากูไม่ต้องตอหลดตอแหลหรอกว่าไม่จริงเขารู้กันหมดแหละ ไปไปรษณีย์ก่อน ขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะคะที่เมตตาหยาดที่ดีกับหยาดอยู่ในจุดที่คุณอยู่อยู่ในจุดจุดที่คุณยื่นให้ อย่าอะไรมันเกินเลยเกินความจริง แล้วคนอย่างนี้อึ่งเนี่ยถ้าโดนใส่ร้ายมันไม่เคยยอมอยู่แล้วก็รู้ๆกันอยู่ บุญคุณมีท่วมหัว นะ เดี๋ยวจะกลายเป็นทะเลาะกันเอง กูเบื่อไม่ต้องมาเสี้ยมกูกูจะฟาดใครกูฟาดของกูได้เองไม่ต้องมาอ้างว่ามาฟาดแทนกูสมองอย่างมึงฟาดแทนกูไม่ได้ เพราะตัวมึงเองก็ไม่รอด พูดความจริงให้หมดสิ ว่ามีบุญคุณกับกูยังไง อะไรมั่งพูดให้หมด แต่พูดดีเข้าตัวช่วยกับกู กูนี่ทนสุดๆแล้วนะ ทนสุดๆแล้ว เอฟ ซี หลายคนก็เตือนกูแล้วว่ารู้สันดานเป็นอย่างนี้ก็ให้ปล่อยปล่อยซะจนจะกูจะเข้าคุกอยู่แล้ว แล้วทั้งหมดที่กูต่อสู้มาล่ะ ก็เพราะความโง่ของพวกมึงไงคิดเองเออเองมโนเอง ถ้ากฎหมายไม่รู้เลยแหกหีหุบหีไปล้างหีนู่น ตอหลดตอแหลได้โล่ มึงอย่าคิดว่าที่มึงแสดงออกมาเขาไม่รู้นะเขารู้หลังบ้านหากูเต็มเลย หยุดซะนะพฤติกรรมมึงแสดงออกนะมึงไม่ได้ฉลาดเลยเขาเห็นชัดเจนแล้วมึงอิจฉา นะ แม่ เอฟ ซี กูเหนื่อยกูบอกเลยแม่ เอฟ ซี กูเหนื่อยอย่ามาเสี้ยมอย่ามายุ ใครที่ดีกับกูก็ให้เขาใครที่จะเกลียดกูให้เขาเกลียดกูด้วยตัวเองว่ากูทำผิดกูตอแหลไม่ต้องไปใส่ความใส่ร้าย และที่ว่าคนนู้นคนนี้ตอหลดตอแหลให้แล้วมานั่งทวงน่ะใครใครใครที่ทำอยู่ตอนเนี้ย แต่คิดว่ากูไม่รู้นะ แล้วกูเคยทำงานให้มึงไหม มึงใช้กูไปเฮี้ยหรือที่จะใช้กูไปติดคุกกูไม่ไป ไอ้สัตว์ ตัวมึงเอาตัวไม่รอดเลย แล้วถ้ากูไม่ช่วยเหลือมึงมึงโดนหลอกไปกี่ครั้งแล้วมึงต้องยอมรับความจริงด้วยว่ามึงโง่ มึงโง่มึงตอแหลมึงโกหก กูอะไม่เคยโกหกเลยกูมีเอกสารชี้แจงหมดแหละที่ใส่ร้ายกูอะ แล้วเขาก็รู้ว่ามึงตอแหลไงทีเนี้ยกลายเป็นกูเนรคุณอีกถ้ากูพูดไปหมดเนี่ย กูขอร้องแล้วนะกูพูดแล้วนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย ที่มึงทำให้ เอฟ ซี กูเสียใจเนี่ย มึงอะตอแหลได้ล่อเลย มึงว่ามึงฉลาดเหรอ คำพูดคำจามึงเขาบอกรู้ทันหมดแหละ กูนั่งสวยๆอ่ะ อย่ามาแสดงง่ามดากใส่กูนะถ้ากูพูดไปนะมึงตายนะ เขารู้เลยนะว่ามึงตอแหลเนี่ย นะเพราะฉะนั้น อย่าอิจฉาใครเลย อย่าอิจฉากูเลยถ้ามีแม่ เอฟ ซี จะมาเมตตากูหรือว่าเข้าใจกูอะนะเออถ้ากูตอแหลหลอกดอกทองไปหลอกเขาแล้วก็ไม่ต้องมาอ้างนะของหนูของหนูของมึงผัวมึงก็อยู่บ้านมึง เอฟ ซี มึงก็อยู่กับมึง เวลาเขามาหากูเขาเมตตากูก็คือเขาช่วยเหลือกูมึงอย่าไปขีดวงจำกัดเขาว่าเป็น เอฟ ซี มึงต้องไปไหนไม่ได้นี่คือการอิจฉาชัดเจน เอฟ ซี กูเขาดูออก นะ เอฟ ซี ก็คือแฟนคลับเขาจะไปไหนก็ได้เขาไม่ต้องมาจมปักอยู่แค่คดีตรงนี้ นะอีดอก อย่าดอกทองจนพอกูแฉขึ้นมาเป็นไง หีย้วยติดโซฟาเลยไม่อึไม่อือไม่ตอบแล้วไง ถ้าตอแหลดอกทองต้องเปิดโปงให้สังคมรับรู้ว่าใครผิดใครถูกไม่ใช่ใส่ความเขาข้างเดียวคนอย่างกูอ่ะสู้มายันศาลนะ เพราะฉะนั้นใครตอหลดตอแหลหน้าบ้านหลังบ้านนะถ้ากูเปิดมามึงเอาหลักฐานมาด้วยที่ใส่ความกูถ้าไม่มีก็คือ เอฟ ซี จะรู้ว่ามึงตอแหลดอกทอง กูนี่ตอแหลน้อยหน่อย แต่ความสวยกูเลิศสมองกูเลิศค่ะกูไม่ต้องแอบแอไม่ต้องสร้างภาพนะทำตัวเป็นคนดี ใจบุญแต่จริงๆอิจฉากูอิจฉากูไม่ใช่เคสแรกนะหลายครั้งแล้วนะจ๊ะหลายครั้งแล้วนะ นะถ้ารู้ตัวก็หยุดซะไม่ต้องมาตอแหลกับกู อยู่เฉยๆสวยๆอย่าเพิ่มความตอแหลเพราะกูแหกเอาคนอย่างกูเนี่ยแม่ เอฟ ซี เขาห้ามแล้วนะให้หยุดก่อนนี่กูเตือนแล้วนะ กูเตือนแล้วนะอย่าให้กูเตือนเป็นครั้งที่ร้อย เพราะความอดทนกูน้อยมึงก็รู้อยู่กูเนี่ยความอดทนกูน้อยนะเพราะกูกูกูต้องสู้แบบบนศาลไง สู้กันบนศาลไปเลยจะจริงจะเท็จสู้กันไปไม่ต้องมาตอแหลแอบแอเอายอดวิวเอาคอนเทนต์หลอก เอฟ ซี คนอื่น นะ อย่าไปหลอก เอฟ ซี คนอื่น อยากได้เขาขอเขาไม่ต้องมาอย่างกูกูไม่ขอเขาบอกไงกูไม่ขอ เขาให้กูเอง ถ้ากูตอแหลดอกทองเขายกเลิกกูเองไม่ต้องไปเสี่ยมไปยุหรอกหลายครั้งแล้วกูเหนื่อย กูต้องขับรถต้องต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างอีสัตว์นั่งแห่ขี่หีไม่ล้างละมงละเมอไม่มีคอนเทนต์คิดมากหีแตดควยจับยัดเข้าไปอย่ายุ่งกับกูนักเลย นะกูขอร้องดีๆกูเหนื่อย กูไหนจะต้องสู้กับอีกกี่เท่าไหร่สมองกูต้องเท่าไหร่กูประหยัดค่าทนงทนายอีกเท่าไหร่ สมองกูทั้งนั้นอันนี้เขาเรียกว่ามือไม่พาวหีขยับอ่ะ ไม่ได้ช่วยเหลือเฮียอะไรกูเลยอ่ะ อย่ามาอ้างแต่เงินเงินเงินอย่าให้กูสิถ้าว่ากูไม่ดีไม่ต้องมาให้ไม่ต้องมาแฝง อย่าแอบอ้าง เปิดโอกาสให้ เอฟ ซี จริงๆที่เขาอยากช่วยกู ให้เขารู้ความจริงเขาเกลียดกูให้เขาเกลียดด้วยตัวเขาเองอย่าเสี้ยมอย่ายุกูไม่เคยเสี้ยมให้ใครไม่ใส่ร้ายกันเลยเพราะมีแต่ความจริงเท่านั้นที่เขาตกใจ นะพอนะ กูสวยสดชื่นขึ้นมากูดูดีขึ้นก็เพราะ เอฟ ซี ช่วยกันแล้วมันหนักอะไรของพวกมึงแค่ศัตรูอิจฉากูก็พอแรงแล้วหยุดเถอะ มึงก็ดูสิ เขาดูถูกกูอย่างงู้นงี้เออคนนู้นช่วยเหลือกูให้กูซื้อของให้กูมันเป็นไรอ่ะ กูสวยขึ้นดูดีขึ้นเออสวยแล้วรวยมากขึ้นอิจฉากูเหรอ กูก็งืดงืด แล้วบอกกูไปบ่เป็นเลยตอนเนี้ย กูจะไปส่งของไปต่างประเทศเนี่ย เอฟ ซี กูมีพระคุณทุกคนกูก็ตอบแทนน้ำใจเล็กๆน้อยๆทุกคนนะ นะ หรือว่าไม่พอใจ รับไม่ได้ที่มีคนเมตตากูเพิ่มรับไม่ได้หรอ กูก็งงเหมือนกัน ทำไมการทำความดีอ่ะถ้าเกิดมี เอฟ ซี อีกทั่วโลกมาช่วยกูอีกสักร้อยคนพันคนรับไม่ได้เหรอ ช่วยกูจนกูรวยขึ้นมาล่ะไปไล่ฟ้องกูเอาทรัพย์สินกูคืนอย่างนี้เหรอ เอ้ย สมอง ใจอ่ะใจอ่ะสวยแล้วน่ารักอย่างกูเนี่ย นะ เอฟ ซี ดีๆจริงๆเขาช่วยเหลือกูจริงไม่ใช่แม่งตอแหลดอกทองช่วยชาติที่แล้วชาตินี้เอามาลื้อฟื้นนะเอามาเริ่มทวงบุญคุณแล้วว่ากูไม่ดีและไอ้สิ่งที่กูช่วยมึงตอบแทนอ่ะพูดบ้างนะพูดบ้างนะอย่ามัวแต่แหกขี่แล้วกูแหกแทนนะ มึงหวังผลอะไรกันอยู่กูก็โอเคทุกอย่างเพียงแค่รอเวลาแล้วให้กูเปิดก่อนให้กูเปิดประตูคุกนี่นะ อีดอก กูจะไม่ยอมติดคุกเพราะความโง่ของมึงพูดไม่รู้เรื่อง เสี่ยมใส่ร้ายกู นะกูบอกเลยกูทำให้ได้เท่าที่กูทำได้แต่ถึงเอาชีวิตกูหรือให้กูไปติดคุกกูแหกทุกคน อย่าว่ากูเนรคุณแล้วกันนะ ให้ห้าให้เฟืองมาบอกเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แหละพอได้แล้วไอ้สันดานกูเจอมาจนเบื่อแล้ว ที่ให้กูไปแล้วมาอ้างตอนหลดตอนแหลทำบุญนู่นมีตัวอย่างให้เห็นไหมเนี่ย กี่ตัวแล้วที่กูคัดออกอ่ะ กูบอกกูเลยอ่ะเร็วๆกูคัดออกนะกูไม่รอให้มาคัดกูออกหรอก แล้วมึงอย่าเป็นคนต่อไปนะอย่าให้กูต้องจัดนะ กูเบื่อเห็นใจกูมั่ง กูอยากจะพักผ่อนรีแลกซ์ของกูนู่นนี่นั่นเปิดเปิดโอกาสกูมั่ง เพราะกูเครียดกับเอกสารกับการต่อสู้เดรัจฉานช่วยกูแล้วก็อยู่เฉยๆนะ อันไหนที่มึงเก่งมึงคล่องคือกูบอกแล้วไงเงินอย่างเดียวที่ช่วยกูได้ส่วนสมองปัญญาไม่ต้องมาชี้กูไปเข้าคุกเพราะมึงไม่รู้ไงไม่ใช่เงินกูมาแล้วให้เปิดประตูคุกให้กูเข้าอย่างนี้อย่าช่วยดีกว่า เข้าใจไหมอย่าช่วยดีกว่าถ้าช่วยเงินมาแล้วมาทวงบุญคุณกูเป็นเจ้าของชีวิตกูชี้ให้กูไปเข้าคุกเนี่ยอย่าช่วยดีกว่ากูบอกกี่ครั้งแล้ว ถ้ามึงไม่พูดเขาไม่ได้ว่ามึงเป็นใบ้หรอกเอาควยยัดปากเขาไว้อะถ้าตอแหลเก็บความอิจฉากูไม่ไหวเนี่ย ไป เอฟ ซี ด่าแล้วก็มีแรงถ้ากูไม่ให้พูดนะกูก็เครียดเพราะฉะนั้นมึงเอาความเครียดมึงกลับไปด้วย อย่ามาทิ้งความเครียดให้กูกูก็ไม่ไหวหรอกวันวันหนึ่งตื่นเช้ามากูอยากมีความสุขตามสบายของกูเพราะเวลาขึ้นศาลเวลาขาข้างหนึ่งอยู่ในคุกอ่ะต้องเดินทางกูเหนื่อยกูจะไม่เหนื่อยตลอดเวลาหรอกปัญญาอ่อนนะมึงทุกข์ก็เชิญของมึงไปในเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่องมึงก็ทุกข์ของมึงไป กูก็ทุกข์บางเวลานะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วย เอฟ ซี ทุกๆคนนะส่วนมากจะมีแต่ดีๆทั้งนั้นมีเหี้ยอยู่ แบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะ ให้วันนี้สวยไหมจ๊ะ ก็สวยสิจ๊ะแต่ว่าด่าน้อยๆลงหน่อยนะเอ้ยกูไม่ด่ากูก่อนกูไม่ด่าคนอย่างกูเหี้ยเหี้ยได้โล่ด้วยเนี่ยวันนี้กูจะส่งของเนี่ยส่งของให้ผู้มีพระคุณกูนะ เงินของเขากูไม่มีปัญญาซื้อส่งให้เขาหรอกกูก็ได้ได้ take care หน่อยขนาดอีบางคนน่ะใช้กูจนหีกูสั่นจนไปรษณีย์จำได้แล้วตอบแทนค่าน้ำมันกูแล้วมาทวงบุญคุณกูน่ะแต่นี้ไม่ใช่นะกูก็ตอบแทนของกูไป ไม่ต้องอิจฉากูหรอกของมึงกูก็ให้กูก็ตอบแทนตามอัตภาพอยู่แล้วนะ ใจมันกว้างๆหน่อย นะ ชีวิตกูเหลืออยู่ชีวิตเดียวน่ะช่วยกูแล้วก็ช่วยกูอย่าช่วยกูแล้วก็กดดันกูมากเกินนะกูก็ไม่ไหวนะถ้าอย่างเงี้ยช่วยแล้วก็สั่งให้กูไปเข้าคุกเนี่ยนะใจเย็นๆรอถ้าไม่รู้กฎหมายแล้วอย่าแหกมากนั่นเลยอย่าโชว์ง่ามดาก เดี๋ยวจะกลายเป็นกูจากเป็นโจทย์ดีๆกูติดคุกอะนะฟังกูมั่งกูเป็นโจทย์ตอนนี้กูเป็นโจทย์อย่าต้องให้กูต้องติดคุกนะจำใส่หีไว้กูพูดดีๆไม่ฟังกู คอยตอแหลอยู่เรื่อยกูเหนื่อยทุกวันนี้กูเหมือนกับว่าเออกูต้องทะเลาะกับผัวกูที่บ้านอะเดี๋ยวเย็ดกันเสร็จดีเดี๋ยวนั่นดีเดี๋ยวตบตีกันเอออ่ะ เดี๋ยวให้เงินมาดีพออีกชั่วโมงไม่ดีกูกูเบื่อชีวิตอย่างเงี้ยกูถึงมีผัวแบบว่าไปเรื่อยๆไปอยู่ไปรษณีย์นะ ไปส่งของก่อนทำภารกิจก่อนขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาฟังขอระบายหน่อยเถอะ แม่งเหนื่อย แต่ละวันแต่ละ day นี่เดี๋ยวต้องไปพบผู้หลักผู้ใหญ่อีกเอกสารกูก็ต้องแกะ นะ ถ้า ดีกับกูจริงๆอ่ะ สิ่งที่กูต้องเป็นต้องใช้คือเงินสมองกูมีเหลือเฟืออย่าเอาสมองเน่าๆมาสอนกู เข้าใจชัดเจนนะ
ซื้อรางวัลด้วยจ้า
แจกฟรีเหรอ เบอร์อะไรอ่ะ
ถ้าซื้อให้ฉันแต่ซื้อแต่เจ๊ยังไม่ได้ประเดิม
ไม่มีเงินอ่ะเซ็นได้ไหมเห็นไหมเขาจะขายรางวัลกูยังขอเซ็นเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ประเดิมแต่ซื้อแต่เจ๊มาซื้อให้แต่ซื้อแต่
แต่ต้องส่งของไปต่างประเทศก่อน
อยากได้สามสิบล้านนั้นจ้า
เดี๋ยวเออแล้วส่งของไปต่างประเทศเขาไม่ให้เซ็นอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคนะ เอฟ ซี มาถึงนี่แล้วนะ ไปรษณีย์ไทยอารมณ์ต้องดีต้องสวยบ๊ายบาย กุ้งแห้งส่งไม่ได้
เอาเบอร์อะไรคะ
ปลาทุบส่งไม่ได้ปลาหมึกส่งไม่ได้ อันนี้ก็ส่งไม่ได้นะคะไอ้นี่เมื่อก่อนส่งได้ยังส่งไม่ได้เลย นี่ก็ยิ่งแบบเปลือกไม่ได้เลยแบบผงยังไม่ได้เลยสมุนไพรไม่ว่าพืชจากธรรมชาติจากสัตว์ได้ได้แต่พระนะคะกับตะกรุด
อ่าค่ะ อันนี้หมดแค่นี้นะคะตัวนี้
อันนั้นจ่าหมดแค่นั้นค่ะนี่ค่ะ
ค่ะมีแต่ของแห้ง
จ่ามีแต่ของแห้งอันนี้คือพระนะคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวลองใส่กล่องนี้ก่อนได้ไหม
เจ้าหน้าที่แพ็คให้อย่างดี
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เจ้าหน้าที่น่ารักมากแนะนำอย่างดี อันนี้เท่าไหร่จ้าค่ากล่องเนาะเดี๋ยวจ่ายไปค่ากล่องแล้วไปส่งตรงนู้น
ห้ากล่อง อ่ะเขียนเสร็จแล้วกดบัตรคิวเราส่งหน้าเคาน์เตอร์เลยนะคะ
ขอยืมเมจิกหน่อยครับ ขอบคุณครับ
เครื่องรางของขลังที่ เอฟ ซี ทุกคนได้นะคะได้กันทุกคนค่ะขอบคุณขอบคุณจากใจแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ คนไหนยังไม่ได้หลวงพ่อก็ฝากส่งให้นะคะก็กราบขอบคุณค่ะ บุญคุณต้องทดแทนนะคะแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็บงการกันไม่ได้เนาะหวังว่าคงจะเข้าใจนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เมตตาและจริงใจและรักเราจริงนะแต่บางคนเนี่ยอย่าอุปโลกมโนมโนพูดให้ตัวเองดูดีแล้วก็ใส่ร้ายอึ่งน้อยนะอึ่งน้อยขอบคุณต้องชี้แจงนะคะ ต้องชี้แจงนะคะไม่ชี้แจงเดี๋ยวอึ่งจะเป็นขยะสังคมอีกเสียดายไง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ไปที่เดียวกันใช่ไหม
เสียดายเวลาไงที่เอฟซีดีๆช่วยเหลือเรามันจะเสียชื่อไปด้วยเพราะความที่สถุนของบางคนที่เอาแต่ใจตัวเองหรือเหมือนอย่างอีบางคนนะคะ
ไม่มีอะไรใส่หาง่ายนะคะ
หรือเหมือนบางคนที่ช่วยเหลือเราไปแล้วก็มาทวงบุญคุณนู่นนี่นั่นสารพัดเลย ถูกไหมคะ นี่ให้เห็นเลยนะ อันนี้ส่งในประเทศไทยให้กับญาติ ที่ว่าส่งไปต่างประเทศไม่ได้ก็ส่งให้กับญาติ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างผู้ใหญ่ใจดีเขาส่งให้หมดค่ะ ค่าใช้จ่ายเพราะเขารู้ว่าอึ่งน้อยเนี่ยไม่มีเงินหรอกมีแต่น้ำใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงพูดอะไรพูดความจริง อย่าให้มันหนักใจกันมากกว่านี้นะ อย่าไปเอาหิวแสงซะจนอวยตัวเองซะตัวเองเหมือนแบบว่าโอ้ยนางฟ้านู่นนี่นั่นคือ อย่ายืมชื่อคนอื่นมาอุปโลกใส่ร้ายอึ่งน้อยนะครับ ขอโทษจริงๆที่ต้องชี้แจงให้เห็นเพราะว่ามันเยอะมากตอนนี้ดราม่าเยอะมากสำหรับโซเชียลนะคะ แล้วก็ขอโทษแทน เอฟ ซี สายบุญจริงๆที่ช่วยเหลือมากๆหลายๆท่านไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าอีอึ่งมีดราม่าอีอึ่งนู่นแต่จริงๆอึ่งน้อยเนี่ยพูดความจริงขอให้รับกันให้ได้ด้วย เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่คุณพูดนะคุณไปพูดอะไรหลังบ้านคุณไปใส่ร้ายเรา มันไม่เป็นความจริงไงคะ นะทุกคนมีบุญคุณกันมากน้อยแต่พูดความจริงกันนิดหนึ่งสงสารกันบ้างเหอะเนาะสงสารกันมั่งเพราะตอนนี้โดนรังแกโดนใส่ร้ายกันเยอะพอขึ้นมาชี้แจงก็ไม่ออกมาแถลงออกมาชี้แจงความจริงว่า คุณอะตอแหล ตอแหล นะพูดความจริงมั่ง เริ่มทวงบุญคุณอีกแล้วและสิ่งที่คุณใช้ฉันทำสิ่งที่คุณฉันช่วยคุณนะและเรื่องกฎหมายเหมือนกันใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆเก็บอาการมั่งและนี่เป็นไม่ใช่ครั้งแรกต้องพูดขอให้เป็นครั้งสุดท้ายที่อึ่งน้อยต้องมาชี้แจงอย่างนี้นะอึ่งน้อยเหนื่อย อึ่งน้อยต้องชี้แจงอึ่งน้อยเหนื่อย เห็นใจอึ่งน้อยมั่งเพราะอึ่งน้อยต้องเดินทางไปสู้นะไปสู้กับอีกหลายคนหลายคดีเห็นใจแม่แม่ เอฟ ซี ที่เขาช่วยค่าใช้จ่ายในการต่อสู้นี่นะคะส่งไปได้แค่นี้ชัดเจนเนาะ แล้วก็ฝากบอกด้วยเรื่องกฎหมายเรื่องคดีนะอึ่งน้อยเนี่ยอันไหนที่อึ่งร่างเองได้อันไหนไม่ใช้ทนายก็เห็นอยู่อึ่งขับรถอึ่งใช้สมองอึ่งเหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างใช้เงินค่ะ ไม่ใช่ใช้ความตอแหลไปเลยไม่ว่าทางต่อสู้คดีใช้ความจริงใช้สมองใช้เงิน ไม่ได้ใช้คอนเทนต์ไม่ได้ใช้แสงอวยตัวเอง และพอสำเร็จมาอย่าคิดว่าเป็นเพราะกูหรือว่าตัวเองทำผิด อย่าไปโทษว่ากูปกป้องอีอึ่งจนกูโดนมึงโดนเพราะมึงโง่เองนะ นี่คือหมัดแรกก่อนนะที่กูจะเตือน เพราะสิ่งที่ เอฟ ซี เห็นกับความจริงอ่ะมันหลายครั้งที่มึงหลอก พูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้อีอึ่งอีอึ่งก็ความอดทนก็หมดค่ะบุญคุณเก็บไว้เหนือหัวนะแต่ถ้าเดรัจฉานมา เนรคุณมาเนรคุณกลับเดรัจฉานกลับแน่นอนจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะอย่าให้เป็นเหมือน เอ เอฟ ซี บางตัวที่ทำห้าบอกสิบ นะ แล้วใช้กูมาส่งของอีก็เห็นอยู่อีบางคนอะส่งของกูส่งจนแทบตายให้ค่าน้ำมันกูห้าร้อยพันหนึ่งแล้วไปทวงแต่บุญคุณจำไว้เป็นบทเรียนอึ่งมันมีแผลอึ่งมันโดนใส่ร้ายใส่ความมาเยอะเพราะฉะนั้นขอพื้นที่ให้อึ่งได้พูดความจริงมั่งก็ขอโทษแม่ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ถ้าไม่เข้าใจแล้วขอขอโทษ เอฟ ซี ด้วยที่บางคนยังหน้ามืดตาบอดฟังความข้างเดียวมาฟังอึ่งบ้างนะคะแล้วขึ้นมาชี้แจงเลยถ้าอีไหนใส่ร้ายอีอึ่งแล้วไม่จริง นะนี่อึ่งยังพูดอะไรไม่หมด นะ อึ่งยังพูดอะไรไม่หมด อย่าขีดเส้นให้เขียนอย่าเขียนบทให้พูดจนเกินเลยจนอึ่งจะต้องทนต้องเข้าคุกเหรอดูตัวอย่างนะ ดูตัวอย่างอีธงเทงจะส่งเข้าคุกมันก็พูดใครก็ตามทุกคนอย่าเอาคอนเทนต์อย่าเห็นแก่ตัว ใส่ร้ายใส่ความมีอึ่งพอไม่ได้ดังใจก็ใส่ร้ายใส่ความมันให้ เอฟ ซี เกลียดกู ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงกับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้าใจส่วนใครไม่เข้าใจก็แล้วแต่มึงเหอะนะจ๊ะรักทุกคนนะ แล้วก็เกลียดได้ทุกคนที่
ขอเชิญหมายเลข
หาเรื่องกูใส่ร้ายกูจุ๊บจุ๊บ
ศูนย์ห้า หนึ่ง ที่ช่องบริการ